พอถูกส่วนมันจะตกศูนย์เข้าไปข้างใน โวบลงไปเนี่ย แล้วเดี๋ยว ก็จะมีดวงธรรมปรากฏเกิดขึ้นมา กลมเหมือนดวงแก้วภายนอก กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ แต่ว่าใสกว่าสว่างกว่าโปร่งเบากว่า มาพร้อมกับความสุข ปิติความเบิกบาน และความรู้แจ้งภายใน มันจะมากันพร้อมๆกัน แตกต่างจากการมองดวงแก้วข้างนอกเห็นแล้วมันก็เฉยๆแต่ถ้าดวงธรรมแม้จะกลมเหมือนดวงแก้ว แต่เห็นแล้วความรู้สึกไม่เหมือนกัน จะแตกต่าง จากความรู้สึกที่ เราเคยเห็นวัตถุภายนอก กลมอย่างนั้น มาพร้อมความสุขที่ ใจขยาย ใจจะโล่งโปร่งเบาสบาย ขยายบริสุทธิ์ หยุดนิ่ง